ทันทีที่หลังเกิดเหตุกองทัพบกออกแถลงการประณามฝ่ายกัมพูชาจากเหตุลอบวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจนเป็นเหตุให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสาหัสพร้อมรายงานว่าเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีขณะที่กำลังพลของกองทัพบกจากชุดลาดตระเวนกองพันทหารราบที่ สิบสี่ ประสบกับทุ่นระเบิดบริเวณห้วยบอนช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นแนวพื้นที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาส่งผลให้กำลังพลของกองทัพบกได้รับบาดเจ็บห้านายในจำนวนนั้นหนึ่งนายขาขวาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเหยียบกับระเบิดและอีกสี่นายมีอาการแน่นหน้าอกหูอื้อจากแรงสั่นสะเทือนของระเบิดนะครับ
เบื้องต้นตอนแรกก็นำตัวไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลน้ำยืนนะคะ และหลังจากนั้นก็มีการย้ายไปที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ค่ะ ขณะเดียวกันค่ะก็มีคำสั่งให้กองทัพภาคที่หนึ่งและกองทัพภาคที่สองรวมถึงกำลังสนับสนุนส่วนอื่นๆเตรียมความพร้อมปฏิบัติตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถทันทีเมื่อได้รับคำสั่งอย่างเป็นทางการค่ะกองทัพบกออกแถลงการนะคะว่าขอประณามการกระทำครั้งนี้อย่างรุนแรงเพราะถือว่าเป็นการละเมิดต่อหลักมนุษยธรรมสากลและข้อตกลงระหว่างประเทศโดยการกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นภายในเขตราชอาณาจักรไทยและเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพและเสถียรภาพบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกันนี้กองทัพบกเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ดังกล่าวและยืนยันว่ากองทัพบกจะดำเนินการทุกวิถีทางตามกรอบที่เหมาะสมเพื่อปกป้องความปลอดภัยของกำลังพลและประชาชนไทยจากเหตุในลักษณะนี้ค่ะ